สวัสดีครับ OHOMAE Channel วันนี้ จบเรื่องของฟุตบอลลีกแล้ว ถ้าพูดถึงอังกฤษตอนนี้ก็อยากจะพูดถึงทีมชาตินะครับ ล่าสุดผมก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ บี บี ซี เขาเขามีโอกาสได้จัดทีมของ garethsouthgate ผมก็เลยอยากจะไปกดเล่นๆ เผื่อที่จะแบบว่ายังไงเราก็ไม่สามารถจัดทีม ในใจได้ในชีวิตจริงใช่ไหมฮะ เราก็มาจัดในเว็บไซต์ของ บี บี ซี นี่เลยเขาก็มีแบบประเด็นอาการบาดเจ็บนักเตะเข้าไปดู ปรากฏว่านี่คือทีมของผมครับ ก็เรียกว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เลือกไม่ว่าจะเป็นจอร์แดน pickford อารอนแรมสเตลแจ็คบัตแลนด์ดีนเฮนเดอร์สันเอาจริงเนี่ยดีนเฮนเดอร์สันช่วงหลังก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็เล่นกับพาเลสได้ลงตัวเลยผมว่าเผลอๆกลายเป็นมือสองได้เหมือนกันนะแต่ว่ายังไงก็ตามผู้รักษาประตูยังคงเป็นจอร์แดน pickford เหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์แบ็กถ้าเลือกแบบไม่คิดอะไรมากจอห์นสโตนเนี่ยมาก่อนแน่นอนละหนึ่งคนส่วนอีกคนหนึ่งคงจะเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์แม็กไวร์เนี่ยมาตามนัดแง่นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้นักเตะเอเวอร์ตันติดทีมคนหนึ่งเพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นปีที่เขาแจ้งเกิดเต็มตัวแล้วเขาจะได้ความสัมพันธ์และก็แท็กติกหรือว่าวิธีการเล่นที่มันชิดกับจอร์แดน pickford มาตลอดทั้งฤดูกาลความเข้าใจกันเนี่ยมันสูงมากดังนั้นถ้าเอายอร์เรตแบนเวตเล่นร่วมกับจอห์นสโตนผมว่า work แต่ว่าผมเชื่อว่าเซาเกตไม่ทำแต่ว่าเซาเกตไม่ทำแต่นี่คือทีมที่ผมอยากให้เป็นนะฮะแบ็กซ้ายชั่วโมงเนี้ยจริงๆลุคชอคือทางเลือกที่ดีมากนะครับแต่ว่าการบาดเจ็บรบกวน เบนชิเวล เจ็บไปด้วยกลับมาเนี่ยเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับคูคูเรย่าไปด้วยเบนชิเวลทางซ้ายก็เป็น option ซึ่งต่อให้สมบูรณ์ชิเวลก็ไม่ใช่แบ็กที่เซาเกตเลือกอยู่แล้วผมว่าอันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นคีรันทิปเปียเป็น option ที่ดีแต่ว่าช่วงปลายฤดูกาลกลับมาฟอร์มกับนิวคาสเซิลก็อาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนักโจโกเมส ผมว่าก็เป็น option ได้แต่ผมก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นโจโกเมสมากขนาดนั้นดังนั้น ผมขอแหวกไปเลยนะครับโยกคายวอลเกอร์มาเล่นแบ็กซ้ายเลยไหนๆยุคนี้แบ็ก invert อยู่แล้วคายวอลเกอร์แข็งแรงเล่นเกมรับดีด้วย speed ดี โยกไปเล่นทางซ้ายเพื่อที่จะเปิดทางให้ trendalexanderarnold ครับ นักเตะลิเวอร์พูลของผมหนึ่งเดียวที่ควรจะอยู่ในทีมนี้ที่จะเป็นตัวจริงได้เลยไปอยู่ทางขวาแล้วอังกฤษจะมีมิติการเปิดบอลเชิงลึกนะอย่างเทรนต์นะมีตัวตัดเกมตรงกลางนี่เดี๋ยวผมจะว่าต่อนะแล้วก็มีตัวที่คอยสอดแทรกขึ้นไปที่ลงตัวไปดูตรงกลางครับผมว่าอังกฤษต้องใช้ดีแคนไรซ์เป็นตัวจริงเลยในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะคอยตัดเกมนะครับแต่ว่าระบบที่ผมว่ามันจะเหมาะกับทีมคงจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเอาไรซ์เล่นกับจูดเลยเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางที่ผมว่าสุดยอดอะในยูโร สองพันยี่สิบสี่ หนนี้เนี่ยแล้วก็กลางรุกเนี่ยเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น philfoden หรือว่า colepalmer แต่ว่าช่วงหลังๆไหนๆโคก็โดดเด่นในตำแหน่งเบอร์สิบอยู่แล้วเบอร์สิบไปเลยจริงๆมันควรจะเป็นสิบร่วมนะสิบร่วมกับทาง philfoden ไปเลยนะสำหรับผมนะแต่ว่าเอา colepalmer ก่อนให้เล่นตำแหน่งถนัดก่อน philfoden เนี่ยโยกไปทางซ้ายนิดนึงฮะโยกไปทางซ้ายผมว่า philfoden ชั่วโมงนี้เนี่ยเหนือกว่าแจ็คกรีลิชดังนั้นเล่นทางซ้ายไปเลยแจ็คกรีลิชก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะมี option ตรงนั้นอยู่ส่วนตัวริมเส้นด้านขวาเป็นใครไม่ได้บูกาโยซาก้าและหน้าเป้าแบบไม่ต้องเลือกคือ harrykane นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮะอังกฤษชุดนี้ของผมดูว่าถูกใจแฟนๆหรือเปล่าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือว่าใครจะไป จัดทีมนะในเว็บไซต์ของ บี บี ซี เขานะเขาให้มีโอกาสได้จัดทีมก็ไล่ลงมา scroll อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเลือกระบบได้ก่อนเลือกผู้เล่นตามผังที่เขาเขาจัดมาแล้วก็ส่งภาพมาทางเพจของเราก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าจะตรงใจแฟนๆหรือเปล่าผู้รักษาประตูเป็น pickford เกมรับมีสโตนจับคู่กับเบรนเวตวอลเกอร์กับเทรนต์เป็นแบ็กสองข้างซ้ายขวานะ จูดเบลลิงแฮมเดคันไรส์คู่มิดฟิลด์ตรงกลาง colepalmer เป็นเบอร์สิบปีกสองฝั่งเป็นบูกาโยซาก้าแล้วก็philfoden หน้าเป้าเป็น harrykane แล้วคุณล่ะจัดทีมแบบไหนติดตามชมคลิปต่อไปได้ทาง OHOMAE Channel รวมไปถึงไลฟ์ของเราวันจันทร์พุธศุกร์นะครับวันจันทร์อยู่กับพี่ท็อปวันพุธอยู่กับยุ้ยแล้วก็วันศุกร์อยู่กับพี่จิตครับวันนี้ผมก็ณรงค์ฤทธิ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ